안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมกร k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของศิลปินในค่าย SM Entertainment กันนะครับ ในตอนนี้เนี่ยทางเกาหลีใต้มีผู้เชี่ยวชาญในด้านอุตสาหกรรมวงการบันเทิงต่างๆ ออกมาพูดถึงแล้วก็ออกมาวิเคราะห์กัน รวมไปถึงออกมาแสดงความกังวลนะครับต่อศิลปินในค่าย SM Entertainment ว่าหลังจากนี้เนี่ยน่าจะทยอยออกจากค่ายกันหมดหรือเปล่า เนื่องจากว่าอนาคตของทางค่ายบริษัทนั้นเนี่ยไม่มีความแน่นอนให้กับศิลปินเลยในตอนนี้ อย่างที่แฟนๆรู้กันเลยนะครับว่าในตอนนี้เองทาง SM นั้นเนี่ยก็ประสบปัญหาเกิดขึ้นอยู่ภายในค่าย แล้วก็เป็นปัญหาที่ใหญ่โตขึ้นไปเรื่อยๆเลย ยังหาข้อสรุปกันแบบลงตัวไม่ได้นะครับ แฟนๆแล้วก็รวมไปถึงชาวเน็ตเนี่ยก็ต่างบอกว่าที่สงสารมากที่สุดเลยก็คือศิลปินในค่ายในตอนนี้ที่ยังคงมีสัญญากับทาง SM Entertainment อยู่ รวมไปถึง plan ของการโปรโมตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการ comeback การจัดคอนเสิร์ตใดๆเองก็ตามงานอีเวนต์รวมไปถึงสัญญาที่แบบว่าเป็นพรีเซนเตอร์อะไรที่อยู่ในเครือของบริษัทด้วยเนี่ยอาจจะมีผลกระทบหรือเปล่าจะโดนดองงานไหมหรือยังไงกันแน่ ทางผู้เชี่ยวชาญได้มีการออกมาพูดถึงกันนะครับว่าทาง SM นั้นอาจจะต้องใช้งบประมาณจำนวนมหาศาลเลยสำหรับในการเคลียร์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับเป็นงบประมาณที่เรียกได้ว่าเยอะมากมายเลยทีเดียวนะครับทุกคนประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งจุดห้าสองสี่ ล้านเหรียญสหรัฐกันเลยทีเดียวนะครับเป็นเม็ดเงินที่ยิ่งใหญ่มากๆทางนักวิเคราะห์เนี่ยก็ได้บอกว่าถ้าหาก SM นั้นจะต้องใช้งบประมาณที่มากมายขนาดนี้ในการเคลียร์ปัญหาของทางค่าย งบประมาณที่เหลือในการที่จะโปรโมทศิลปินในค่าย ซึ่งก็ไม่ได้มีเพียงแค่ หนึ่งสอง วงเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามีมากมายหลากหลายวงเลย และ SM เองก็มีโปรเจกต์ต่างๆ แยกย่อยออกไปอีกไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ทางนักวิเคราะห์หรือว่านักวิชาการต่างๆเนี่ยก็ออกมาพูดถึงกันว่าถ้าหาก SM ต้องทำอย่างนั้น งบในการโปรโมทของศิลปินที่เหลือน่าจะไม่มีแล้ว แล้วก็อาจจะทำให้ศิลปินในค่ายนั้นเนี่ยถูกดองงาน หรือว่าหลายๆคนก็อาจจะทยอยออกจากค่ายไป เพราะว่ามีหลากหลายคนเลยนะครับที่สัญญาใกล้จะหมดแล้ว รวมไปถึงได้มีการมาเชื่อมโยงกันนะครับกับคำพูดของศิลปินในค่ายบางส่วนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นหรือว่ามาพูดถึงในเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับทางค่ายในตอนนี้ อย่างซึนกิจาก Red Velvet เองเนี่ยในตอนที่จัดงานแฟนมิทติ้งวันเกิดนะครับก็มีแฟนๆขอให้เต้นเพลง Hype Boy แต่ว่าซึนกิเองก็ปฏิเสธไปแบบว่าดีๆอ้อมๆนะครับพร้อมกับบอกเหตุผลไปว่าไม่อยากให้เกิดปัญหาและก็ไม่อยากให้เกิดความเข้าใจผิดขึ้นในตอนนี้ หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะมีการเต้น Hype Boy ก็ได้แต่ว่าขอยังไม่ใช่วันนี้ แฟนๆก็เลยเข้าใจได้นะครับเพราะว่า Hype Boy เป็นเพลงของ New Jeans ซึ่ง New Jeans ก็มาจาก Hybe นะครับและ Hybe เนี่ยก็ยังคงอยู่มีความเกี่ยวข้องกันกับเรื่องราวของ SM ในตอนนี้ซึนกิก็เลยปฏิเสธไป รวมไปถึงคีจาก SHINee นะครับก็ได้พูดถึงด้วยว่าเขานั้นเนี่ยอยากจะแสดงอะไรให้ได้เห็นมากกว่านี้ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าในตอนนี้จะสามารถไปพูดกับใครได้บ้าง เพราะบริษัทกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มั่นคงแทยอน Girls' Generation เองเนี่ยก็ออกมาพูดถึงเช่นเดียวกันนะครับ ได้บอกเอาไว้ใน Instagram หรือว่าในโซเชียลมีเดียส่วนตัว บอกว่าใครๆนั้นก็ใช้ชีวิตอย่างขยันขันแข็ง ซึ่งคำพูดนี้ก็เป็นวลีนะครับ หรือว่าเป็นประโยคพูดที่มาจากภาพยนตร์เรื่อง The Unjust นั่นเองนะครับแฟนๆ ก็บอกว่าน่าจะมีความเชื่อมโยงแล้วก็เกี่ยวข้องกัน ดังนั้นเนี่ยทั้งชาวเน็ต ทั้งผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ก็เลยมีการคาดเดากันไว้ว่าศิลปินของ SM นั้นเนี่ยอาจจะไม่ต่อสัญญานะครับ รวมไปถึงมีค่ายบางค่ายเนี่ยได้ติดต่อทาบทามสัญญามาแล้วสำหรับศิลปินที่อายุของสัญญาเนี่ยใกล้จะหมดนะครับ สัญญาของศิลปินใน SM เนี่ยก็จะหมดภายในปีนี้หรือว่าปีหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น Red Velvet เอ็น ซี ที Super M เอ็กโซ นะครับที่จากข้อมูลเนี่ยได้มีการบอกมา Girls' Generation โอ จี จี นะครับที่ยังอยู่ในค่ายอยู่ในตอนนี้แทยอนยุนอายูริเฮียอนซันนี่นะครับแต่ว่ายังมีเพียง aespa เท่านั้นที่อายุวงเนี่ยเพิ่งจะ สอง ปีกว่าๆยังไม่ครบสัญญา เจ็ด ปีนะครับมีการรายงานออกมาด้วยว่าเอเจนซี่ขนาดใหญ่บางแห่งเนี่ยได้ติดต่อกับศิลปินของ SM แล้วคนที่สัญญาใกล้จะหมดนะครับเพื่อที่จะยื่นข้อเสนอนะครับเผื่อว่าสนใจแล้วก็ถ้าหากสัญญาหมดเนี่ยอาจจะย้ายค่ายมาอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเขาก็เลยพูดพูดกันว่า SM นั้นเนี่ยอาจจะเจอปัญหาใหญ่อีกครั้งหนึ่งกับศิลปินที่อาจจะออกจากค่ายนะครับเมื่ออายุสัญญานั้นครบแล้วหรือว่าหมดสัญญาแล้วอาจจะไม่ต่อสัญญาและถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย SM อาจจะเจอปัญหาเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเพราะว่าศิลปินของ SM แต่ละคนแต่ละวงที่อยู่ในตอนนี้ก็ล้วนเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีฐานแฟนคลับที่เยอะมากๆเลยถ้าหากว่าออกจากค่ายไปอีกเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสามารถผลิตหรือว่าปั้นไอดอลใหม่เนี่ยขึ้นมาได้ทันหรือเปล่าและฐานแฟนคลับนั้นจะยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมไหมสำหรับแฟนๆทุกคนนะครับของ SM ที่เป็นแฟนค่ายหรือว่าเป็น SM Stan มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้กันบ้างนะครับที่ทางผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมบันเทิงของเกาหลีใต้ได้ออกมาวิเคราะห์แล้วก็ออกมาพูดถึงมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตไว้เพียงเท่านี้ก่อนกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง